สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงเมธิลายอดเพชรค่ะ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทับแปดเลขที่ ยี่สิบสอง ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอศิลปะสมัยเชียงแสน วัดพระธาตุหริภุญชัยค่ะ สมัยเชียงแสนเกิดขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบเอ็ด เป็นศิลปะภาคเหนือรุ่นแรก ๆ ก่อนสมัยสุโขทัย เป็นการรับเอาอิทธิพลแบบอย่างศิลปะมาจากอาณาจักรพุกามของพม่า ทั้งงานด้านสถาปัตยกรรมและประติมากรรม ส่วนงานด้านจิตรกรรมในสมัยนี้ยังไม่ปรากฏหลักฐานชัดเจนเช่นกัน วัดพระธาตุหริภุญชัยอยู่จังหวัดลำพูน เป็นศิลปะสมัยเชียงแสนค่ะ วัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหาร ตั้งอยู่ใจกลางเมืองลำพูน มีถนนล้อมรอบสี่ด้าน สร้างขึ้นเมื่อ พศหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด วัดพระธาตุหริภุญชัยมีสิ่งที่น่าสนใจคือ ซุ้มประตู ซึ่งก่อนที่จะเข้าไปในบริเวณวัด ต้องผ่านซุ้มประตูก่ออิฐถือปูนประดับลวดลายวิจิตรพิสดาร เป็นฝีมือโบราณสมัยศรีวิชัยค่ะ ประกอบด้วยซุ้มยอดเป็นชั้นๆ เบื้องหน้าซุ้มประตูมีสิงห์ใหญ่คู่หนึ่ง ยืนเป็นสง่าบนแท่นสูงประมาณหนึ่งเมตร สิงห์คู่นี้ปั้นขึ้นในสมัยพระเจ้าอาทิตยราช เมื่อทรงถวายวังให้เป็นสังฆารามวิหารหลวง ต่อมาเมื่อผ่านซุ้มประตูเข้าไปแล้ว จะเห็นวิหารหลังใหญ่เรียกว่าวิหารหลวง เป็นวิหารหลังใหญ่มีพระระเบียงรอบด้าน และมีมุมออกทั้งด้านหน้าและด้านหลัง เป็นวิหารที่สร้างขึ้นใหม่แทนวิหารหลังเก่า ซึ่งถูกพายุพัดพังทลายไปเมื่อ พศสองพันสี่ร้อยหกสิบหก การนำเสนอศิลปะสมัยเชียงแสน วัดพระธาตุหริภุญชัย ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ